อากาศเย็นวันนี้ อากาศเย็นฝนก็ตก Bobby ทำอะไรลูก ทำอะไรครับ ทำอะไรลูก โอ้ย วันนี้อากาศไม่เป็นใจเลย สวนใบไม้เก็บเรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคน แปนเอิดเติดเลยมื้อนี้ ใบไม้ก็ไปหมดแล้ว ไม่มีสักใบเลย ร่วงหมดแล้วจ้า ฝนก็ปรอยๆ รินๆ อากาศบ่เป็นใจเลยมื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้พี่นุ่นจะไปเยี่ยมไอ้เพื่อนจ้ะ มื้อนี้จะไปงานวันเกิดหมู่ ไอ้เพื่อนที่ว่าแฟนเพิ่นเสียกะทันหันนะจ๊ะ พี่นุ่นจะไปงานวันเกิดลาวมื้อนี้ แต่ว่าอากาศนี่บ่เป็นใจเลยพี่น้องเอ้ย อากาศไม่เป็นใจให้เราเดินทางเลย แต่ไม่เป็นไรเราก็ไปนะ หนาวฝนตกเราก็ไป เราไม่ใช่ปัญหา Bobby ก็จะไปด้วย Bobby ก็จะไปกับหม่ามี้เหรอลูก ไปกับหม่ามี้ไหม ไปไหม ไปไหม ให้ Bobby ไปด้วยนะ ให้ Bobby ไปด้วยนะ อย่า หม่ามี้ให้ Bobby ไปด้วย หม่ามี้ให้ Bobby ไปด้วยนะ